ความคาดหวังของผมผมมั่นใจว่าครูต้องมีขีดความสามารถมีประสบการณ์ตรงนะครับในการเรียนรู้เรื่องภาษานะครับมันจะเป็นตัวที่กระตุ้นทำให้เกิดเด็กนั้นเกิดแรงบันดาลใจที่ใช้ภาษาและเพิ่มขีดความสามารถในการทำงานได้เป็นอย่างดีครับในอนาคต คือก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับทางกองทุนเป็นอย่างยิ่งนะครับที่กรุณานะครับมาสนับสนุนโครงการดีๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมานะครับเราพยายามที่จะดิ้นรนที่พยายามจะหาครูต่างชาติมาสอนแต่บางครั้งนะครับในการที่เราจะทำอย่างนั้นนะมันจะสู้นะครับ กองทุนนะครับสถาบัน ของภาษาต่างประเทศของม.บูรพานะครับมาหนุนไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามีหลักคิดวิธีการแล้วก็มีเครือข่ายที่ทำด้วยกันแล้วมันสามารถตอบโจทย์การพัฒนาเขตพื้นที่ภาคตะวันออกจะเป็นรูปธรรมที่สุดนะครับนั้นการพัฒนาขีดความสามารถของครูหรือเด็กที่จะได้รับในโอกาสต่อไปนั้นก็เป็นสิ่งที่นะครับตรงกับเป้าหมายแล้วก็ นโยบายของวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายครับ